สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แมนยูแห้วโทมัสทูเคิลแน่นอนแล้วนะครับ ทูเคิลกำลังจะมาคุมทีมชาติอังกฤษ วันนี้น่าจะแถลงข่าว แต่เขาโอเคนะครับ ยอมรับข้อเสนอเรียบร้อยแล้ว จะเริ่มงานเดือนมกราคม สัญญาเนี่ยเป็นสัญญาระยะสั้นนะครับ คุมแค่ 18 เดือนก่อน นะคุมอังกฤษจนจบบอลโลก 2026 หลังจากนั้นค่อยมาว่ากัน โทมัสทูเคิลจะเป็นกุนซือต่างชาติคนที่ 3 ที่คุมทีมชาติอังกฤษ 2 คนแรกก็คือสเวนโยรัน อีริกสันกับฟาบิโอ คาเปโลนะครับ อังกฤษรีบตั้งทูเคิลเพราะรู้ว่า แมนยูก็เล็งอยู่นะครับแมนยูเล็งอยู่แต่ไม่ยอมรวบ นะ ข่าวบอกว่า ถ้าผีเกิดแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาบ้าน ในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้นะครับ บอร์ดบริหารอาจจะตัดใจ ปลดเอริกเทนฮากแล้วตั้งโทมัสทูเคิลแทนนะครับ แต่ มันสายเกินไปแล้ว มันจบแล้วครับนาย ทำงานเชื่องช้านะครับ คิดช้าทำช้าเอง โดนทีมชาติอังกฤษ งาบโทมัสทูเคิลไปรับประทานเรียบร้อยนะ แฟนผีเห็นข่าวนี้ไม่รู้คิดยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ที่อังกฤษเนี่ยเขาเซ็งเป็ดเลยนะ เขาเซ็งมากๆเลย เพราะแทนที่แมนยูจะปลดเทนฮาก ดันไปปลดเซอร์อเล็กซ์แทน เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับท่านผู้ชมครับตำนานกุนซือผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย คุมผี 26 ปีได้ 38 แชมป์ ลงจากตำแหน่งเมื่อปี 2013 นะครับ จากนั้นก็รับบทผู้บริหาร เป็นทูตของสโมสรนะครับ Global Ambassador ของ Manchester United รับค่าเหนื่อยปีละ 2,160,000 ปอนด์ ประมาณ 94 ล้านบาทนะ ผีจ่ายให้ป๋าปีละ 94 ล้านบาทมา 10 กว่าปี แต่จบฤดูกาลนี้ ไม่จ่ายแล้วนะครับ จบฤดูกาลนี้ ไม่จ่ายแล้วนะ เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยบอกป๋าไปแล้วว่าไม่ต่อสัญญา เพราะว่าแมนยูไม่มีตังค์ต้องประหยัดงบ นะ เท่ากับเซอร์อเล็กซ์ โดนปลดในวัย 82 ปี มาลดต้นทุนกับป๋าแทนนะครับท่านผู้ชมครับนะ ค่าเหนื่อยเซอร์อเล็กซ์ปีละ 2 ล้านกว่าปอนด์เนี่ยมันก็ถือว่าเยอะอยู่แหละนะครับ ได้มากกว่าคอบบี้เมนู 2 เท่านะ เมนูเนี่ยรับจากแมนยูปีละ 1 ล้านปอนด์นะครับ ป๋ารับปีละ 2 ล้านกว่าปอนด์ เพราะฉะนั้น การเลิกจ้างป๋าเนี่ยก็เท่ากับสโมสร save เงินได้เยอะอยู่นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยบอร์ดไม่ให้เกียรติตำนาน นะ คอลัมนิสต์อังกฤษบางคนบอกเฮ้ยงานนี้แมนยูยิงประตูตัวเอง แต่ที่จุกก็คือไอ้คำพูดที่ว่า ไอ้คนที่ควรปลด ทำไมเองไม่ปลดวะนะ มาปลดป๋าทำไม นะ มาปลดป๋าข้าทำไมอ่ะ โอเคโทมัสทูเคิลเนี่ย หลุดมือไปเรียบร้อยแล้วก็เท่ากับ เอริกเทนฮาก คงจะคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับนะเพราะว่าตัวเลือกที่เล็งไว้เนี่ยคือไปซะแล้วนะ ถ้าปลดเทนฮากตอนนี้ก็คงต้องใช้กุนซือชั่วคราวขัดตาทัพ ผิดแผนไปหมดนะครับผิดแผนไปหมดนะ ผู้บริหารที่เชื่องช้าอ่านเกมไม่ขาดเนี่ยนะ ทีมมันก็ตามชาวบ้านเขาไม่ทัน โทมัสทูเคิลอาจจะเป็นตัวเลือกที่ ก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับจากบุคลิกที่ค่อนข้างแรงนะ พูดจาแบบขวานผ่าซากอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างหัวแข็ง เข้ามาแรกๆนี่โอเคเลยครับปีแรกๆเข้ามาเป็นแชมป์เลยอะไรประมาณนี้แต่อยู่ไปนานๆเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับ แต่ทีมชาติอังกฤษเขาก็คงหวังผลระยะสั้นนี่แหละนะครับหวังว่าทูเคิลจะพาทีมชาติอังกฤษประสบความสำเร็จในบอลโลก 2026 นะ ทูเคิลกุนซือเยอรมันวัย 51 ปีเนี่ยโปรไฟล์เขาดีมากนะครับท่านผู้ชมครับคุมทีมสโมสร 4 ทีมหลังสุดได้แชมป์ทุกทีมเลย 2017 คุมดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์ DFB โพคาล 2019-2020 คุมปารีสแซงต์แชร์แมงได้แชมป์ลีกเอิง 2021 คุมเชลซีได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ 2023 ทำทีมบาเยิร์นมิวนิกเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล 2023-2024 ทูเคิลก็เคยร่วมงานกับแฮร์รี่เคน ในทีมบาเยิร์นมาแล้วนะครับ รู้ทางกันดีอยู่ก็คงไม่ต้องปรับอะไรกันมากมายนะครับการที่เขาเคยทำงานในอังกฤษมาก่อนเนี่ยมันช่วยได้เยอะแหละนะ ภาพรวมของทูเคิลก็คือ ของเขาแรงจริง <laughs> บริหารยากหน่อยนะครับแต่เครดิตดี หวังผลถึงแชมป์ได้นะครับไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะ อังกฤษเนี่ยเข้าชิงยูโรมา2สมัยติดในยุคแกเรธ เซาเกตแต่แพ้หมด นะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นโทมัสทูเคิลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากการเป็นผู้แพ้ที่ดีมาเป็น แชมเปี้ยนก็ได้นะครับอังกฤษก็หวังตรงนี้แหละนะ ความจริงก่อนหน้านี้สมาคม Football อังกฤษเนี่ย เคยอยากได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับนะเคยอยากได้เป๊ปนะแต่เป๊ปคงไม่ยอมลาแมนซิตี้ก่อนหมดสัญญาสิ้นฤดูกาลนี้หรอกนะครับนะ แถมค่าเหนื่อยแพงด้วยนะครับ เป๊ปเนี่ยรับจากซิตี้ปีละ20ล้านปอนด์นะครับอังกฤษสู้ไม่ไหวหรอก ตอนเซาเกตคุมก็ยังได้แค่ปีละ6ล้านปอนด์สุดท้าย ก็เลยหันมาหา ตัวเลือกที่จับต้องได้มากกว่านะครับ เอื้อมถึงมากกว่านะก็คือโทมัส ทูเคิลซึ่ง ฝีมือดีนะครับ ค่าเหนื่อยก็โอเคนะ ได้ปีละ 5 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เขาสรุปได้ภายในไม่กี่วันเอง เดือนมกราคมนี้เริ่มงานนะครับ โอเค ช่วงนี้ที่เหลือก็ให้ลีคาสลีย์คุมทีมชั่วคราวต่อไปก่อนนะ อังกฤษถือว่าทำ quest จบเรียบร้อยนะครับ นะเขากำลังจะก้าวสู่ยุคใหม่นะครับ ส่วนทีมที่ยัง เงอะงะประชุม 7 ชั่วโมงยังตัดสินใจอะไรไม่ได้สรุปอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็คงต้องอยู่กับอะไรเดิมๆต่อไปนะ เสียดายของนะครับ โอเคครับวันนี้ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย ทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ